ดูดิสารเก่งเนาะเนี่ย
เจอกันคลิปนี้ 4:14 น.นะครับอยู่ที่พิษณุโลกนะครับ เดี๋ยวจะมีขบวนรถเข้าจอดนะครับเป็นรถเร็ว108ครับ เด่นชัยกรุงเทพนะครับ เดี๋ยวผมก็จะโดยสารไปกับขบวนรถนี้นะครับ ก็จะไปลงที่หัวลำโพงนะครับ ข้างหน้าที่จอดอยู่นี่ก็เป็นรถ พิษณุโลกศิลาอาสน์นะครับ ส่วนทางด้านนู้นก็เป็น ขบวน202นะครับ พิษณุโลก กรุงเทพนะครับ ก็ตอนนี้ขบวนรถก็ น่าจะล่าช้าประมาณ10 กว่านาทีนะครับ มาแล้วนะครับ ของผมตู้11ไม่รู้ว่าอยู่แถวๆตรงนี้หรือเปล่านะครับ ตรงนี้มีปู่4011จอดอยู่นะครับ โอ้ไม่เจอนานแล้วครับมาแอบอยู่ที่นี่นี่เองครับ เอาสตอมทำขบวนนะครับ4207ครับผม
ที่นี่สถานีพิษณุโลกที่นี่สถานีพิษณุโลกผู้โดยสารลงจากขบวนรถแล้วโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านวางไว้ในช่องและบนเครื่องด้วยครับ ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาที่2เป็นขบวนรถ เร็วเที่ยวรอบขบวนที่108รับส่งผู้โดยสารจากสถานี
โอ้หลวงพี่ตู้สำรองอยู่นู้น
เด่นชัยปลายทางสถานีกรุงเทพครับ
ฮะข้างหน้าเลยครับ หลวงพี่ต้องไปนู้น
ผมตู้11น่าจะอยู่ข้างหลังครับ9 10 11ตู้สุดท้ายเลย เดี๋ยวขอขึ้นรถกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปถึงกรุงเทพก็ ประมาณ ตี 5:10 นะครับ แค่ผมถูกใจสถานีพิษณุโลกนะครับ ใหญ่โตมากเลยครับ เสียดายนะครับมีเวลามาแค่ ชั่วโมง2 ชั่วโมงเองนะครับ